มายาคติอันแรกดิฉันคิดว่าในช่วงข้อพิพาทบทสนทนาต่างๆแล้วเราได้ยินกันบ่อยครั้งก็คือว่าเรื่องดินแดนนี่แหละเรื่องเขตแดนนี่แหละที่เมื่ออาจารย์ทั้งสองท่านพูดถึงเนี่ยเป็นของเรามานานแล้วนานแสนนานนานจนแทบจะจำไม่ได้ว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่หรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าดิฉันอยากตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ก็คือว่าเขตแดนรัฐความเป็นชาติเมื่อกี้อาจารย์ภัทรพงษ์ใช้คำว่ารัฐชาติสมัยใหม่มันคำว่ารัฐชาติสมัยใหม่มันอยู่ในตัวมันเองอ่ะมันเป็นของใหม่มากนะคะไม่มีอะไรเป็นธรรมชาติมาตั้งแต่เดิมเลยนะคะเป็นดิฉันอยากจะใช้คำว่าดิฉันอ้างอิงงานของท่านอาจารย์ธงชัยวินิจกูลแล้วกันนะคะ เวลาเรารู้น้อยเราต้องอ้างคนที่มีความรู้เยอะกว่าเราเนาะ อาจารย์ใช้คำว่าสิ่งที่มนุษย์เพิ่งประดิษฐ์ประกอบสร้างขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็พูดให้เจ็บช้ำน้ำใจมากไปกว่านั้นอีกก็ได้ว่าแบบสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นไทยมากเช่นดินแดนความเป็นชาติความเป็นรัฐเนี่ยมันเป็น concept ที่เรานำเข้ามาจากฝรั่ง ทั้งนั้นนะคะ ดิฉันอยากอ้างอิงข้อความบางส่วนนะคะจาก งานเขียนของท่านอาจารย์ธงชัยวินิจกูลนี่แหละข้อเขียนอันนั้นเผื่อหลายท่านถ้าสนใจนะคะลองพิจารณาดูบทความชื่อประวัติศาสตร์การสร้างตัวตนนะคะอยู่ในหนังสือชื่ออยู่เมืองไทยรวมบทความทางสังคมการเมืองเพื่อเป็นเกียรติแด่ศาสตราจารย์เสน่ห์จามริกในโอกาสอายุครบ60ปีนะคะตีพิมพ์มานานและเมื่อตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 นะคะอาจารย์เล่าถึงในงานในข้อเขียนชิ้นนั้นเนี่ยอาจารย์ธงชัยเล่าถึง ข้อปัญหาดินแดนไม่ใช่กรณีไทยกัมพูชาไม่ใช่ไทยฝรั่งเศสด้วยนะคะเป็นกรณีระหว่างสยามกับพม่านะคะดิฉันอ่านข้อความนั้นให้ฟังแล้วกันนะคะอันนี้โค้ดนะคะปัญหาเขตแดนระหว่างสยามกับพม่าตอนใต้ในปกครองของอังกฤษและระหว่างหัวเมืองทางใต้ของสยามกับรัฐเล็กๆน้อยๆของมาเลและเขตชาวของอังกฤษนะคะนั้นสำหรับเบอร์นี่หรือว่าจริงๆก็คือเฮนรี่เบอร์นี่ซึ่งเป็นทูตอังกฤษที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักสยามเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2369 นะคะก็ประมาณ ไม่ถึง200ปี180กว่าปีที่ผ่านมานี้เองเนาะ เขตแดนเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ เฮนรี่เบอร์นี่เนาะจากอังกฤษเนี่ยเขตแดนเป็นเรื่องสำคัญจนก่อสงครามกันได้สำหรับยุโรปสำหรับฝรั่งมันสำคัญมากนะคะ หากสยามกลับไม่สนใจใยดี เมื่อรบเร้าให้ราชสำนักสยามตกลงเขตแดนให้ได้ก็ได้รับคำตอบจากราชสำนักสยามในขณะนั้นว่านะคะในเมื่ออังกฤษปรารถนาจะให้กำหนดเขตแดนเหล่านั้นแน่นอนลงไปก็ให้ไปถามเอาจากผู้เฒ่าที่อาศัยอยู่ตามชายแดน ว่าพวกเขารู้สึกอะไรบ้างเกี่ยวกับดินแดนที่เชื่อมกันและให้ถือเอาตามที่คนเหล่านั้นชี้นั่นแหละว่าเป็นเขตแดนระหว่างส่วนของอังกฤษกับสยาม แบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าอย่างน้อยไม่เกิน189 ปีที่ผ่านมาเรื่องดินแดนเรื่องเขตแดนเรื่องแผ่นดินที่เราทุกวันนี้รู้สึกว่ามันศักดิ์สิทธิ์มากเนี่ยสำหรับสยามไม่มีความหมายอะไรเลยนะคะมันเป็นสิ่งใหม่ที่มันเริ่มจะมาจริงและศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าก็เอาเถอะเนาะดิฉันอ่านข้อความบางส่วนจากข้อเขียนของอาจารย์ธงชัยต่อไปให้ฟังอีกสักเล็กน้อยนะคะ อาจารย์อธิบายว่าเมื่อมนุษย์กำหนดความหมายสิ่งหนึ่งขึ้นมา ก็มักจะสร้างกฎเกณฑ์หรือค่านิยมที่พึงปฏิบัติต่อสิ่งนั้นไว้ด้วย ซึ่งมีผลต่อความรู้สึกนึกคิดพฤติกรรมและชีวิตทางสังคม ในบทความชิ้นนั้นอาจารย์กำลังพูดถึงแผนที่ค่ะ ซึ่งต่อมาได้กำหนดอาณาเขตของรัฐชาติ เพราะนั้นแผนที่ในที่นี้ก็ไม่ใช่อะไรอื่นแต่คือการกำหนดความหมายของพื้นที่ผิวโลกแต่กลับส่งผลต่อการปฏิบัติของมนุษย์และการปฏิบัติของกันและกันต่อมนุษย์ด้วยนะคะเช่นมันให้พอเกิดสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าแผนที่ขึ้นมาเนี่ยเราปฏิบัติต่อมันเราถือว่ามันเป็นความจริงมากขอบเขตของรัฐชาติเนี่ยกลายเป็นความจริงกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ดิฉันตั้งข้อสังเกตว่าใครอื่นจะมาละเมิดไม่ได้เราได้ยินคำนี้กันบ่อยในช่วงนี้ที่ผ่านมานะคะละเมิดไม่ได้แม้เพียงตารางนิ้วเดียวใช่ไหม เราพร้อมจะพรากชีวิตคนอื่นเราจะไปทำสงครามและ หรือเราพร้อมจะสละชีวิตของตนเองเพื่อสิ่งนี้ได้แต่ส่วนใหญ่จริงๆเมื่อกี้นั่งคุยอาจารย์อัครพงศ์ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่คนที่พิมพ์บอกว่าสละชีวิตตนเองเนี่ย มักจะไม่ค่อยหมายความว่าตามนั้นจริงๆคือหมายความว่าให้ไปสละชีวิตคนอื่นเพื่อรักษาดินแดนของตัวเองเอาไว้ใช่ไหม แต่ชีวิตของ คนอื่น เช่นทหารชั้นผู้น้อยหรือประชาชนเนี่ยมันไม่ได้ถูกรวมอยู่ในอันนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอาจารย์ธงชัยสรุปในบทความชิ้นนั้นไว้น่าสนใจว่ามนุษย์ก็ไม่ใช่อะไรอื่นแต่เป็นเพียงเครื่องมือที่ถูกบงการโดยความหมายที่เขาสร้างขึ้นเองในเวลาเดียวกัน ดิฉันว่าอันนี้เป็นประเด็นที่ ชวนคิดชวนคุยที่น่าสนใจประเด็นที่1นะคะ แต่ก็นั่นแหละพูดเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่า ยังไงเราก็ต้องอยู่กับดินแดนยังไงเราก็อยู่กับแนวคิดเรื่องรัฐชาติแล้วดิฉันคิดว่าไม่ว่าใครจะพูดเรื่องโลกาภิวัตน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยรัฐชาติคงเป็นสิ่งที่ยังอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานนะคะอาจารย์แต่ว่าก็อยากจะชี้ชวนมา คุยหรือพิจารณาถึงดิฉันอยากใช้คำว่ามายาคติประเด็นที่2ค่ะ มายาคติประเด็นที่2ก็คือว่าเวลาเราพูดเรื่องชาติจริงๆเนี่ยนั่งสังเกตการ บทสนทนาในสังคมไทยเผอิญอ่านภาษาเขมรไม่ออกเนาะอาจารย์ <laughs> ก็เลยไม่สามารถไปสังเกตการได้แต่ว่าถ้าแบบมีเวลาก็จะไปสังเกตการด้วยแต่ว่า ก็เดาว่าน่าจะพอๆกันอะแต่ว่าดิฉันมีข้อสังเกตว่าเวลาเราพูดเรื่องชาติเนี่ยค่ะทำไม แนวคิดเรื่องดินแดนมันสำคัญกว่าเรื่องอื่นๆทั้งหมด ทำไมเวลาเราพูดเรื่องชาติเนี่ยดินแดนสำคัญแต่ทำไมผู้คนหรือความทุกข์ร้อนของเพื่อนร่วมชาติไม่ค่อยถูกนำมาคิดพิจารณาด้วยเนาะ แน่นอนว่าเรื่องอาณาเขตเป็นองค์ประกอบสำคัญของรัฐชาติสมัยใหม่ใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่เราคุยกันแต่ดิฉันมีข้อเสนอดิฉันอยากชี้ชวนพิจารณาว่าชีวิตและความสูญเสียและความทุกข์ยากของเพื่อนร่วมชาติดิฉันกำลังหมายถึงสมมุติถ้ามีการสู้รบกันจริงๆสมมุติถ้ามีการใช้กำลังทหารใช้ความรุนแรงต่อกันจริงๆเนี่ย แล้วทหาร ที่จะต้องไปสูญเสียชีวิตหรือไปเสี่ยงเนี่ยเขาไม่สำคัญเหรอเขาสำคัญน้อยกว่าดินแดนหรืออาณาเขตใช่ไหม หรือประชาชนที่อยู่ตามชายแดนเนี่ยทำไมเขาในความเห็นเรื่องชาติถึงสำคัญน้อยกว่าความศักดิ์สิทธิ์เรื่องดินแดนนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันมีข้อเสนอที่ชี้ชวนพิจารณาว่าทางเลือกที่ไม่ว่ารัฐบาลหรือสังคมไทยจะพิจารณาที่จะรับมือกับข้อพิพาทนี้เนี่ยควรจะต้องนับรวมควรจะต้องคิดใคร่ครวญอย่างถี่ถ้วนถึงผลดีผลเสียผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมชาติด้วยนะคะ ที่สำคัญ ดิฉันอยากอ่านมีข่าวสองข่าวซึ่งเป็นข่าวเล็กๆซึ่งหลายท่านอาจจะผ่านตาไม่สนใจด้วยซ้ำไปเนาะแต่ว่าดิฉันเป็นในฐานะนักรัฐศาสตร์ก็ต้องซุกซนพอสมควรดิฉันก็จะไปอ่านหรือเห็นข่าวผ่านตาพวกนี้ก็จะสนใจข่าวที่หนึ่งนะคะตีพิมพ์อยู่ใน เข้าใจว่าข่าวสดออนไลน์ดิฉันเห็นจากออนไลน์นะคะเมื่อวันที่22มิถุนายนนะคะ นักธุรกิจหัวข้อข่าวก็คือนักธุรกิจตราดชี้ลดเวลาเปิดด่านไทยกระทบมากกว่าเผยส่งออกเขมรเดือนละหลายพันล้าน ที่น่าสนใจข่าวตัวข่าวน่าสนใจอยู่แล้วเนาะคอมเมนต์น่าสนใจกว่า นะคะดิฉันยกตัวอย่างคอมเมนต์แบบ ที่ถ้าภาษาวัยรุ่นต้องบอกทัวร์ลงอาจารย์ คอมเมนต์ดิฉันอ่านคอมเมนต์บางอันให้ฟังนะคะ เหตุการณ์นี้ถ้าห่วงแต่นักธุรกิจไม่ห่วงแผ่นดินแล้วเสียดินแดนคุณจะยังมีที่ให้ทำธุรกิจอีกไหม นักธุรกิจแบบนี้ควรไล่ให้ไปทำธุรกิจที่เขมรเสียเลยนะคะเห็นแก่ตัว นักธุรกิจไม่มีแต่นักวิชาการไทยหัวใจเขมรนะอาจารย์นักธุรกิจไทยหัวใจเขมรก็มาแล้วนะคะ ศักดิ์ศรีย่อมมาก่อนธุรกิจ และอื่นๆอีกมากมายเนาะเป็นข้อสังเกตว่าเป็นประเด็นที่1ข่าวที่2ข่าวเล็กๆอันที่2ตีพิมพ์ไม่ใช่ค่ะเป็นการเล่าข่าวเป็นการรายงานข่าวใน ไทยรัฐนิวส์นะคะวันเดียวกันวันที่22มิถุนายนแล้วก็ดิฉันเห็น ลูกศิษย์ลูกหามิตรสหายเนี่ยตัดข่าวคลิปนั้นมานะคะเป็นข่าวแม่ค้าชาวจันทบุรีส่งผลไม้ไปขายที่กัมพูชาไม่ได้จึงตัดสินใจจบชีวิตด้วยการยิงตัวเอง ดิฉันคิดว่าเนี่ยกลับมาประเด็นที่ดิฉันพูดค้างไว้ก็คือว่า ไอ้ตัวเลือกต่างๆทางเลือกต่างๆเนี่ยไม่ใช่เฉพาะทางเลือกหรือการพิจารณาจากกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศเท่านั้นเนาะแต่ดิฉันคิดว่า ดินแดนก็สำคัญค่ะดิฉันไม่ได้ปฏิเสธนะแต่ดิฉันคิดว่าทางเลือกควรพิจารณาอย่างใคร่ครวญถี่ถ้วนถึงผลกระทบที่จะเกิดกับ เพื่อนร่วมชาติของเราด้วยนะคะ อันที่3โยงเข้ามาต่อประเด็นที่3นะคะ เรื่องการใช้ความรุนแรงเนี่ยแหละค่ะที่เมื่อกี้อาจารย์ภัทรพงศ์พูดไปเนาะ เคยมีธรรมศาสตร์สักช่วงที่เกิดข้อพิพาทใหม่ๆอะค่ะอาจารย์ มีทีมงานของธรรมศาสตร์มาสัมภาษณ์เนาะแล้วก็ดิฉันไม่ได้ทำอะไร หรูหราฟู่ฟ้าเลยสิ่งที่จะทำก็คือพิมพ์เข้าไปใน Google ว่าผลเสียของสงครามเพราะตอนนั้นเนี่ย ข้อพิพาทมันทุกคนก็เชียร์ไปในทางนั้นหมดใช่ไหมแฮชแท็กไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดมาแรงมากหรืออะไรเงี้ยนะคะ ดิฉันก็พิมพ์เข้าไปมันก็ขึ้นมา Chat GPT เลยขึ้นมาเป็นพืชเลยดิฉันก็บอกว่า ผลเสียสงครามมันเยอะมากเลยนะ และที่น่าสนใจก็คือว่าบ่อยครั้งเนี่ยสงครามจบแล้วผลเสียของสงครามมันต่อ มันไม่ได้จบลงในวันที่เราบอกว่ายุติสงครามแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าน่าสนใจก็คือพอให้สัมภาษณ์ไปแบบนี้ไปตีพิมพ์ที่นู่นที่นี่ก็มาทัวร์ลงอีกเหมือนกันเนาะ แต่ว่าดิฉันคิดว่าเนี่ยดิฉันก็ซุกซนเหมือนเดิมดิฉันก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ถึงแม้ว่าจะมีคนบอกว่าอะไรนะเพื่อนเพื่อนอาจารย์จะชอบมาแซวอาจารย์บอกว่ารักจะเป็นดาราอย่าอ่านคอมเมนต์เราก็นึกในใจก็เราไม่ใช่ดาราแล้วเราก็จะไปเข้าไปดูคอมเมนต์ดิฉัน คิดว่าคอมเมนต์น่าสนใจเวลาบอกว่าทัวร์ลงเนี่ยในฐานะนักสังคมศาสตร์น่าสนใจค่ะก็คือเราเข้าไปดูว่ามันมี pattern อะไรในคอมเมนต์เหล่านั้นนะแล้วดิฉันเห็น pattern บางอย่างที่ชัดมาก คอมเมนต์ก็คือว่าก็ไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามหรอกนะแต่ถ้าไม่ทำสงครามเราก็เท่ากับหยิบยื่นดินแดนให้เขาไปเฉยๆเลยใช่ไหมมันเป็นแบบนี้เยอะมากคำถามก็คือว่า ตกลงเรามีทางเลือกแค่2ทางเท่านั้นเหรอเวลามีข้อพิพาทเนี่ยคือไม่ทำสงครามก็ต้องยอมจำนนเท่านั้นหรือใช่ไหมคะอันนี้ ผ่านไปเวลาผ่านไปอีก 2-3 สัปดาห์ให้หลังเนี่ยปรากฏว่า จริงๆดิฉันไม่ได้เสนอข้อทางเลือกอะไรด้วยนะแต่ปรากฏว่าเราก็ใช้ทางเลือกอื่นๆที่ไม่ใช่การรบพุ่งกันจัดการกับเรื่องนี้มาโดยตลอดไม่ใช่หรือเช่นการเปลี่ยนเวลาเปิดปิดด่านอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเนาะหรือจะตัดน้ำตัดอะไรนะตัดไฟตัดเน็ตหรืออะไรพวกเนี้ยที่น่าสนใจก็คือว่าจริงๆแล้วมันมีทางเลือกที่ไม่ใช่ความรุนแรงเยอะแยะมากมายไปหมดเราไม่ได้มีทางเลือกในการจัดการข้อพิพาทแค่ ถ้าไม่ทำสงครามก็ถือว่ายอมจำนนหรือแปลว่าอยู่เฉยๆแต่ระหว่างนั้นน่ะมันมีทางเลือกที่ไม่ใช้ความรุนแรงเต็มไปหมด ที่น่าสนใจก็คือว่าอะไรคะในฐานะคนที่สนใจเรื่องการไม่ใช้ความรุนแรงอยู่บ้างเนี่ยดิฉันมีข้อสังเกตว่าตอนที่ฮึ่มจะรบกับกัมพูชาเนี่ย ฮุนเซนไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย แต่พอเปลี่ยนเวลาเปิดปิดด่าน เขาขยับทันที ประเด็นคืออะไรบางครั้งเนี่ย ทางเลือกที่ไม่ใช้ความรุนแรงในบางลักษณะมีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้ความรุนแรงด้วยซ้ำไปนะคะ ยังไม่ต้องพูดถึงเมื่อกี้ที่อาจารย์ภัทรพงศ์พูดว่าถ้าทำสงครามก็เข้าทางเขาพอดีเขาอาจจะอยากให้เกิดสงครามหรืออะไรก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในหลักคิดของการไม่ใช้ความรุนแรงมีนิดเดียวค่ะอาจารย์ก็คือ เราต้องสำรวจตรวจตาหาให้เจอว่าคู่จะใช้คำว่าอะไรดีขอใช้คำว่าคู่ขัดแย้งไปก่อนเนาะหรือกรณีคู่พิพาทเนี่ย เขาต้องการการสนับสนุนหรือความร่วมมืออะไรจากเราอะ แล้วสิ่งที่ทำได้ไม่ต้องไปรบไม่ต้องไปทำสงครามอะไรเขาแต่ถอนความร่วมมือนั้นออกมาไอ้การปิดไฟอะไรเนี่ยนะตัดเน็ตอะไรเงี้ยมันก็อยู่ในส่วนนั้นแต่ว่าแน่นอนกลับไปประเด็นแรกที่เราคุยกันก็คือว่าเราควรจะพิจารณามีข้อมูลมีข้อเท็จจริงพิจารณาให้ถี่ถ้วนว่ามันส่งผลกระทบกับประชาชนตัวเล็กตัวน้อยอย่างไรบ้าง จริงๆพูดจากมุมของรัฐชาติเนี่ยพูดเลยไปหน่อยก็ได้ว่าดิฉันคิดว่าข้อสังเกตอีกอันนึงที่น่าจะต้องชี้ชวนคุยกันก็คือว่าบ่อยครั้งเวลาอยู่ในความขัดแย้งหรือข้อพิพาทเนี่ย เรามักจะเหมารวมคู่ขัดแย้งเป็นเนื้อเดียวกันไปหมด ฮุนเซนก็คือคนกัมพูชาคนกัมพูชาก็ต้องคิดเหมือนฮุนเซนทั้งหมดแต่ว่าดิฉันไม่ค่อยแน่ใจว่าการเลือกใช้มาตรการต่างๆเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่การทำสงครามก็ตามเนี่ยเนาะอาจารย์ แล้วส่งผลกระทบกับประชาชนชาวกัมพูชาฮุนเซนแคร์ไหมอะ คือนึกออกไหมคะคืออาจจะต้องลงไปในรายละเอียดดูถึงความสลับซับซ้อนว่าถ้าจะให้ฮุนเซน เปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปลี่ยนการตัดสินใจของฮุนเซนหรือชนชั้นนำของกัมพูชาเนี่ยอาจจะต้องคิดถึงมาตรการทางเลือกอื่นๆหรือไม่นะคะ อ่ะโอเค อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อกี้พูดเรื่องขอบเขตของรัฐชาติใช่ไหมคะอาจารย์ ดิฉันมีข้อสังเกตเพิ่มเติมถึงมาตรการหนึ่งในมาตรการล่าสุดที่เข้าใจว่ารัฐบาลพยายามจะทำเนาะ คือถ้าเราเห็นด้วยว่าการรู้สึกรู้สากับความทุกข์ร้อนยากลำบากของเพื่อนร่วมชาติเนี่ยมันสำคัญพอๆกับเรื่องดินแดนเนี่ยนะคะดิฉันอยากตั้งข้อสังเกตว่า ภัยคุกคามต่อสวัสดิภาพของเพื่อนร่วมชาติทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูก จำกัดหรือไม่จำเป็นต้องถูกจำกัดโดยขอบเขตดินแดนอีกต่อไปแล้ว ดิฉันกำลังพูดเรื่องสแกมออนไลน์ไอ้แก๊ง call center ต่างๆเนี่ยซึ่งก็เข้าใจว่ามีรายงานของUN ใช่ไหมคะสหประชาชาติ United Nations Office on Drugs and Crimes ที่บอกว่ากัมพูชาเป็นหนึ่งในฐานอาชญากรรมแก๊ง call center ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยเนาะ แล้วก็บวกกับดิฉันเปิดเร็วๆเมื่อสักครู่นี้เองนะคะข้อมูลของไทย Police Online ระบุว่าเฉพาะปีที่แล้ว 2567 คนไทยตกเป็นเหยื่อแก๊ง call center เสียหายรวมกว่า 80,000 ล้านบาท หลายคนสิ้นเนื้อประดาตัวบางคนตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยซ้ำเราก็เห็นข่าวนี้ซ้ำๆเนาะเพราะฉะนั้นหนึ่งในมาตรการที่รัฐ เลือกที่จะทำล่าสุดเนี่ยก็เลยน่าสนใจว่าก็น่าจะมีความชอบธรรมน่าจะเป็นการช่วยเพื่อนมนุษย์ได้ดีใช่ไหมแต่ว่าดิฉันมีข้อสังเกตนิดเดียวเดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวก็ถูกป้ายสีใส่พยายามใส่หลายๆสีมาให้งงๆนะคะแต่ว่าน่าสนใจว่าเอ๊ะ ไอรายงานฉบับนี้ดิฉันเข้าไปดูมันเผยแพร่ออกมาเดือนเมษายนปีนี้ แต่ทำไมเรา ก็ถ้าจำก็ทำได้นี่นาแต่ทำไมเราเพิ่งจะมาทำเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับคลิปเสียงที่หลุดหรือว่าอะไรนะภาพวิมานสีชมพูหรือไม่อะไรเงี้ยเนาะ คือควรจะจริงจังดิฉันเห็นด้วยว่าควรจะทำเรื่องนี้แต่ว่าก็น่าจะทำอย่างจริงจังแล้วก็ไม่ใช่ว่าหากไปพูดคุยเจรจากันจนสมประโยชน์ในบรรดาชนชั้นนำแล้วเรื่องนี้ก็จะหายเงียบไปอีกนะคะ ก็เป็น 2-3 ประเด็นที่ อยากร่วมแลกเปลี่ยนเอาไว้อาจารย์มีเวลาอีกสักครู่ไหมจะให้ โอเคงั้นดิฉันพูดเร็วๆว่าในบรรดาทางเลือกหลายๆทางเนี่ยค่ะเมื่อกี้อาจารย์ภัทรพงศ์พูดเรื่องสงครามเนาะดิฉันอยากพามาชี้ชวนถึงงานของ อาจารย์ของพวกเราเนี่ยอาจารย์หม่อนก็น่าจะรู้จักดีอาจารย์เกลนเพจ หนังสือเล่มสำคัญชิ้นหนึ่งนะคะชื่อแปลเป็นภาษาไทยชื่อรัฐศาสตร์ไม่ฆ่าภาษาอังกฤษชื่อ Non-Killing Global Political Sciences แปลโดยเป็นภาษาไทยโดยอาจารย์ศิโรตม์คล้ามไพบูลย์ที่หลายๆท่านน่าจะรู้จักมักคุ้นดีนะคะในหนังสือชิ้นนั้นเนี่ยในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยอาจารย์เพจพูดถึงนักปรัชญาคนหนึ่งชื่อริชาร์ดคอนราดค่ะ ซึ่งชี้ชวนให้ ครุ่นคิดถึงคำกล่าวที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า จะใช้ความรุนแรงเป็นทางเลือกสุดท้าย violence as a last resort เราได้ยินบ่อยเนาะแล้วคนก็จะชอบพูดคำนี้ว่าถ้ามีข้อพิพาทมีความขัดแย้งกันเราจะใช้ความรุนแรงเป็นทางเลือกสุดท้าย คอนราดท้าทายให้พวกเราคิดว่า คำกล่าวนี้จะมีประสิทธิภาพและเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อมี3ทางเลือกมี3เงื่อนไขสำคัญที่ต้องทำให้ได้ซะก่อน อันที่1เงื่อนไขที่1ก็คือว่า ความรุนแรงจะเป็นทางเลือกสุดท้ายได้ก็ต่อเมื่อเรารู้และสามารถระบุทางเลือกที่ไม่ใช้ความรุนแรงได้ทั้งหมด เงื่อนไขที่2คือความรุนแรงจะเป็นทางเลือกสุดท้ายได้ก็ต่อเมื่อเราได้ทดลองใช้วิธีการที่ไม่ใช้ความรุนแรงนั้นทั้งหมด ทางเงื่อนไขที่3ถ้าจะให้ความรุนแรงเป็นทางเลือกสุดท้ายเป็นจริงก็คือว่าเราทดลองทั้งหมดนั้นแล้วทางเลือกที่ไม่ใช้ความรุนแรงทั้งหมดนั้นเป็นไปไม่ได้ล้มเหลวทั้งหมดคำถามคือเรารู้และคิดและเคยลองทางเลือกที่ไม่ใช้ความรุนแรงกี่ทาง เราอาจจะลองตัดน้ำตัดไฟเปลี่ยนเวลาเปิดปิดด่านเอาไม่ได้ทำสงครามแล้วกันถ้าเป็นแบบเนี้ยคอนราดเฟิร์นแกเสียไปแล้วเนี่ยเนาะแต่ถ้าแกยังอยู่กับเราเนี่ยแกจะบอกว่าอ้าวก็ไม่ได้ใช้ทางเลือกความรุนแรงเป็นทางเลือกสุดท้ายนี่นาใช่ไหมและถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคุณก็ต้องไปคิดถึงเมื่อกี้ที่อาจารย์ภัทรพงศ์พูดกับเราว่า กฎหมายระหว่างประเทศไม่ยอมเด็ดขาดประชาคมระหว่างประเทศไม่ยอมเด็ดขาดให้ สิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะดิฉันอยากจบด้วย ตัวอย่างเห็นอาจารย์อัครพงศ์ก็มีตัวอย่างอาจารย์ภัทรพงศ์ก็มีตัวอย่างแม้ดิฉันจะไม่มีสไลด์ดิฉันไม่ยอมดิฉันต้องมีตัวอย่าง บ้างเล็กน้อยนะคะ มีกรณีพิพาทคล้ายๆกันเมื่อกี้อาจารย์พูดถึง อะไรนะคะเอกวาดอร์กับนิการากัว คอสตาริกากับนิการากัวตัวอย่างดิฉันมาจากเปรูกับเอกวาดอร์ค่ะ เปรูกับเอกวาดอร์มีข้อพิพาทเรื่องดินแดนคล้ายๆกัน ประเทศเพื่อนบ้านมักจะมีข้อพิพาทเรื่องดินแดนเสมอเนาะ ในกรณีของเปรูและเอกวาดอร์เนี่ยค่ะมีข้อพิพาทเรื่องดินแดนมายาวนานเคยรบพุ่งกันทำสงครามกันอย่างน้อย4ครั้ง ข้อพิพาทนี้ยาวนาน เกือบจะ200ปีระหว่างเพื่อนบ้านกันเนาะมีคนตายเป็นหมื่น คนจากสงคราม4ครั้งนี้นะคะจนกระทั่งปี 1995 ประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศก็ บอกว่าเหนื่อยแล้วทำสงครามคนตายเยอะแล้วพอแล้วสำหรับสงครามนะคะเลยมานั่งคุยกันและมีข้อตกลงกันว่าเราจะเจรจาสันติภาพกันนะคะ คุยไปประมาณ3ปี ปี 1998 นะคะทั้งสองประเทศเปรูและเอกวาดอร์นะคะมีการลงนามในสนธิสัญญา ยุติความขัดแย้งที่มีมาตลอด170 ปีนะคะ ใจความสำคัญในสนธิสัญญามีหลายเรื่องค่ะ เนี่ยต้องให้สองท่านไปอ่านเนาะดิฉันเผอิญสนใจแต่เรื่องความรุนแรงฉันก็ดึงมาเฉพาะเรื่องความรุนแรงและสันติภาพ เนื้อหาอันนึงที่น่าสนใจมากก็คือว่าในสนธิสัญญาที่เปรูและเอกวาดอร์ซึ่งรบกันมา4ครั้งใน170ปีเนี่ยนะคะตกลงกันว่าทั้งสองประเทศจะประกาศให้บริเวณดินแดนพิพาทนั้นเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ สวนสาธารณะ ร่วมกันระหว่างสองชาติ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า transboundary demilitarized ecological park คือไม่มีอาวุธไม่มีทหารอยู่ในดินแดนนี้ แต่เป็นการบริหารจัดการดินแดนร่วมกัน มีการตั้งคณะกรรมการระหว่างเปรูและเอกวาดอร์ร่วมกันบริหารจัดการพื้นที่นี้ ประเด็นนี้สำคัญยังไง ประเด็นนี้น่าสำคัญตัวอย่างนี้ดิฉันคิดว่าน่าสนใจ เพราะว่า ไอ้ Peace Park หรือสวนสาธารณะสันติภาพนี้ค่ะ ไม่เพียงยุติข้อขัดแย้งความรุนแรงระหว่างสองประเทศ แต่เปลี่ยนพื้นฐานความสัมพันธ์ของสองประเทศนั้นไปโดยสิ้นเชิง คือแทนที่จะเป็นศัตรูกันต่อไปเนี่ยกลายเป็น partner เป็นคู่ เขาเรียกอะไรเป็นคู่ ทำงานร่วมกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันในการบริหารจัดการที่นี้เนาะดิฉันคิดว่าเดาทางไว้ก่อนว่าพอเล่าเรื่องนี้เสร็จคนก็จะบอกว่าอ้อยโลกสวย แต่ว่าดิฉันคิดว่าดิฉันอยากท้าทายว่าพอๆกับคอนราดใช่ไหมดิฉันอยากท้าทายว่าทางเลือกนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่มโนขึ้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอ่ะแล้วก็เขาคือเราต้องผ่านการทำสงครามเช่นเปรูกับเอกวาดอร์170 ปีก่อนหรือเปล่าแล้วเราถึงจุดนั้นว่าเราเลิกรบกันแล้วมีทางเลือกอื่นตั้งเยอะตั้งแยะที่จะทำได้นะคะก็เราก็คิดว่าคนไทยและคนกัมพูชาก็ไม่ควรจะดูถูกสติปัญญาของตัวเองว่า จะรู้มีความคิดสร้างสรรค์น้อยไปกว่าคนเปรูและเอกวาดอร์ไปได้อะไรเงี้ยนะคะก็มีประเด็น 2-3 ประเด็นที่คิดว่าฝากเอาไว้แล้วก็ถ้ามีอะไรก็สามารถสนทนากันต่อได้ค่ะขอบคุณค่ะ